นี่แหละค่ะที่หอมได้มา โอ้ย หอยทากก็ยังติดมาเด้อค่ะ ให้ตัวนี้ นี่ล่ะ หอมได้มา ได้มาจักดอก สี่ดอกค่ะ ดอกนี้หัก นี่ค่ะ นี่ค่ะ มื้อนี้หอมมาสำรวจป่าเด้อค่ะ เข้าป่าสำรวจป่าเด้อค่ะ สำรวจป่าเห็ดเด้อค่ะ <laughs> เห็นบ่ค่ะ สำรวจป่าเห็ด ตอนแรกหอมว่าสิบ่ถ่ายแล้ว พอดีหอม มันป่ามันคล้ายๆกับว่าฝนตกค่ะ ฝนตกได้สองมื้อแล้ว หอมก็เลยเข้ามาเบิ่งเด้อค่ะ แล้วหอมก็สิพาเก็บเห็ดเด้อค่ะ หอมเห็นเห็ดแล้วเด้อค่ะ เดี๋ยวไปเก็บเห็ดกันเด้อค่ะ เห็ด <laughs> ดีใจ ดอกแรกปี 2021 เด้อค่ะ 2021 เด้อค่ะ นี่ค่ะ เห็นแล้ว หอมบ่ได้เอาคุมา หอมย้านหอมบ่ได้ หอมเอาถุงมาใส่เด้อค่ะ เห็ดเด้อค่ะ เห็ด เห็ด สาธุเด้อ สาธุ <laughs> ดีใจหลาย กินได้อยู่ค่ะ มันบ่ทันได้เน่า กินได้ กินได้ เดี๋ยวเอากลับบ้าน ได้สองดอก เอาไปแกงเนาะค่ะ โอ้ย หักซะ หอมนึกว่าหอมสิบ่ได้เห็ดเด้อค่ะ หอมเลิกงานแล้วหอมก็มาเข้าป่าเด้อค่ะ ปัด อันนี้หมากไอ้บลูเบอร์รี่สีแดง เบิ่ง เห็นบ่คะ มันบ่ทันได้สุกเลยค่ะ บ่ทันได้สุก บ่ทันได้สุก มีอยู่ค่ะ อุ้ย เห็ดดอกนี้เน่าแล้ว โอ้ย เสียดายเนาะ หอมมีดหอมก็บ่ได้เอาเข้ามานำค่ะ หอมว่าหอมย้านหอมบ่ได้นะ หอมบ่ได้เอามีดเข้ามานำ โอ้ย เบิ่งเน่าแล้ว ดอกนี้ก็เน่า โอ้ย เสียดาย อีพ่ออีแม่เอ้ย เสียดายเด้ หอมบ่ได้เข้ามาเบิ่ง หอมว่าปีนี้เห็ดมันสิบ่ขึ้นน่ะนะ เพราะว่าฝนบ่ค่อยตกเด้อค่ะ ฝนหัวแต่ตกสองเทื่อเอง โอ้ย เสียดาย เบิ่งบลูเบอร์รี่ก็มีบัดทีนี้ บลูเบอร์รี่ บ่ค่ะ มีอยู่บลูเบอร์รี่ แต่ว่าก็บ่หลาย เสียดายเนาะ มันเน่าแหม เน่า ป่านี่ก็อุดมสมบูรณ์อยู่ค่ะ หัวแต่ได้สองดอกก็ไปป่นกินพอดี ซุปกิน ตาก็เหลียวเบิ่งแต่เห็ด มาย่างเล่นนำกันเด้อค่ะ สู่ผู้สู่คน มาเด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย ย่างในป่าค่ะ สิได้เห็ดบ่นั่นนะ กะสิสั่นๆแหน่จักหน่อยเด้อค่ะ เพราะว่าบ่ได้เอาขากันสั่นมา หอมคิดว่าหอมสิบ่ได้แล้วนะ หอมก็เลยบ่เอาเข้ามาเด้อค่ะ เห็นอีกแล้ว เฒ่าไปเนาะเนี่ย มีอีกสองดอก มีอีกสองดอก งามงามงาม เอาได้อยู่เนาะค่ะ เอาได้บ่ ตัวถาดไป เอาได้บ่ เอาไว้ ไว้เกิดปีหน้า ดอกนี้งามนี่ อุ้ย ขาใหญ่ต่างหาก ถุงมือก็บ่ได้เข้ามา หอมว่า โอ้ย ดอกนี้งามเบิ่ง งามคักงามแน่เบิ่ง งามดูดอกนี้ ถุงมือหอมบ่ได้เอาเข้ามา เพราะว่าหอมย้านหอมบ่ได้นั่นนะ ว่าแต่ย่างเข้ามามื้อแรก ได้สามดอก อันนี้ป่าเห็ด ป่าเห็ดก็โล่งๆเด้ อันนี้เขาลอยฝนตกแล้วน้ำมันไหลลง สามดอกนี่ก็ป่นอิ่มเนาะค่ะ แต่ว่าฝรั่งเขาบ่กินเห็ดแดงเด้อค่ะ เขากินแต่เห็ดเผิ้ง ฝรั่งบ่กินเห็ดแดง นี่แหละค่ะที่หอมได้มา โอ้ย หอยทากก็ยังติดมาเด้อค่ะ ให้ตัวนี้ นี่ล่ะ หอมได้มา ได้มาจักดอก สี่ดอกค่ะ ดอกนี้หัก นี่ค่ะ นี่ค่ะที่หอมได้มา ได้มาสี่ดอกเด้อค่ะ ได้มาสี่ดอก นี่ละหอมสิได้ตำแจ่วกินกับข้าวเด้อค่ะ ตำป่น ป่นเห็ดกินกับข้าวเด้อค่ะ นี่ค่ะ ส่ำนี้ก็พอแล้วเนาะ ปากเดียว กินผู้เดียวนะ แฟนบ่กินเด้อค่ะ นี่ค่ะ หอมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจหอมเด้อค่ะ ไปแล้วเด้อค่ะ บ๊ายบายค่ะ